6 กิโลวัตต์ หลังคา ก็นะครับแปะ <laughs> ตอนนี้ใช้ไฟจากแดด มีแอร์แล้วก็ทั้งบ้าน เนี่ยทั้งบ้าน โหลดอยู่ที่ 24% ใช้ไฟจากแผง ไม่ได้เอาการไฟฟ้าก็ชาร์จนะครับ หรือเอาการไฟฟ้าก็ชาร์จ โหลด ก็จะมาตรงนี้ หนัก บายพาส ตามจริง input มาก็ เยอะอยู่
เนาะ
เราไม่จำเป็นต้องเอาไฟฟ้าเข้าชาร์จครับพี่มาก
นี่ ดูฟ้าเป็นเนี่ยป้าเนี่ย
แบตอยู่ที่ 52%
ถ้ามานู้นนะไม่ต้องไปหรอก
อ๋อแต่จริงๆแล้ว
ตอนสมัยที่
ถ้าแบตมันเหลือ
ปึ๊บแล้วก็มา
ป้าไปขายของข้างนอกนอนอยู่นะเมื่อก่อนขายผ้า
ไม่ผมถ่ายวิดีโอเฉยๆ เนี่ยก็ตัดมาใช้แดดอย่างเดียว
ถ้ามาทางนู้นทางนี้มีปลาอยู่ตัว
มันมาเยอะอยู่นะ 30 กว่าแอมป์เลยนะ
ใหญ่
แต่เราใช้อยู่ที่ 50 แอมป์ไงเมื่อกี้ใช่ไหม
ถ้าหนูมองแล้วมันมาจากคลองลานนะ
แต่มัน balance อ่ะ มันไม่ได้กิน
มาแน่นอน
50 แอมป์ตลอดหรอกมันขึ้นขึ้นลงลง
แต่ถ้ามันมาทางนี้ทางนี้เขาบอก เดี๋ยวมันก็ไป
เครื่องใช้ไฟฟ้าเราอะ
และทุกครั้ง
พวกแอร์ พวกตู้แช่เนี่ยตู้แช่ก็หนักอยู่เหมือนกัน
ถ้าไม่เชื่อเขานะเก็บไม่ทัน
เพราะว่า 2-3 ตู้
เนี่ย
ตู้เย็นของพี่ข้างหลัง ตัวใหญ่ๆก็หนัก
ใช่ตู้ใหญ่
เขียวครึ่งมันน่ะ
อยู่นะตอนนั้นน่ะ ถึงจะเป็นอินเวอร์เตอร์ก็เหอะ
ถ้าสมมุติว่าแบตมันสัก80
เนี่ยคลองลาน
90 เนี่ย
ติดเนี่ย
ก็ไม่ต้องมาเปิดไฟหลวงชาร์จใช่ไหม
เออ แล้วดีไม่ดีทางนู้นตกแล้วไง
ไม่ต้อง ไม่ต้องตอนเย็นก็ปล่อยเลย
แต่เรายัง
ถ้าแอร์ตัวเดียวนะ ถ้าแอร์สองอะต้องช่วยมัน
ตัวเดียวตัวเดียว
ขายของ
แอร์ตัวเดียวแอร์ตัวเดียวเปิดไปทั้งคืนใช่เหรอ
เป็น10 ปีจนแบบโอ้
ไม่
เออนั่นแหละ
หนีไม่ทันอ่ะ
ก็นั่นนะครับ ดูที่ ไอตัว
อะไร
มิเตอร์ นี่ โหลดทั้งบ้านไฟนี่
อันนี้ตัดครึ่งไม่พอ